สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ยังอยู่กับสื่อรักปีศาจจิ้งจอกค่ะ ภาคเรือนรักป่าไผ่นะคะ เพื่อนๆยังดูติดตามชมเป็นเพื่อนกับแอดวานอยู่หรือเปล่าเอ่ยนะคะ ในตอนนี้ก็มาถึงตอนที่มีความน่าตื่นเต้นมากค่ะ เป็น part ที่แอดวานชอบมากที่สุดใน part ที่นางเอกนะคะหวยจู นั้นได้เป็นจั่วหูฟานะคะจั่วหูฟาก็คือเป็นอีกหนึ่งหนึ่ง nickname นะคะของนางเอกในเรื่องนี้ซึ่งอยู่ในภาคของความร้ายกาจเป็นปีศาจเจียหลันที่ที่โดนฉีดพลังปีศาจเจียหลันเข้าไปในร่างนะคะ เรื่องราวมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเอ่ยนะคะตงฟางหวยจูนะคะนางเอกของเราซึ่งนำแสดงโดยคุณหลิวซือซือนั้นนะคะถูกลักพาตัวโดยจิวหยวนนะคะซึ่งเป็นปีศาจสวรรค์จากตระกูล หวงเฉียนค่ะ ทีนี้ตระกูลนี้นะคะเอาไปทำอะไรก็จะเอาประโยชน์นะคะเอาไปใช้ประโยชน์นั่นเองเอาไปเป็นหมากตัวหนึ่งค่ะ ทีนี้พอทางด้านของหวยจูเข้าไปในในดินแดนที่โดนจับไปโดยจิวหยวนแล้วนะคะ จิวหยวนก็ทำการลบความทรงจำนะคะทั้งหมดของหวยจู จากนั้นก็ฉีดพลังปีศาจนะคะเจียหลันเข้าไปในตัวของนางค่ะตงฟางห้วยจูนะคะผู้สูญเสียความทรงจำแต่ก็ยังคงเรียกได้ว่าเออสูญเสียความทรงจำแล้วยังได้รับออร่าพลังปีศาจเข้าไปอีกก็กลายเป็นผู้ที่มีรัศมีปีศาจขึ้นมา จากนั้นก็กลายมาเป็นผู้พิทักษ์ฝ่ายซ้ายนะคะของของทางจิ๋วหยวนค่ะ เท่มากเลยเนาะเออบทนี้เหมาะว่ะก็คือคุณเอ่อคุณหลิวซือซือก็ไม่ได้เล่นแค่บทนางเอกแบบใสๆแล้วก็นางเอกแบบเด็ดขาดได้ดีนะคะ เธอมีออร่าของการเล่นเป็นตัวโกงดีด้วยค่ะ ทีนี้ผู้พิทักษ์ซ้ายนะคะบทของบทของภาคภาคมารภาคปีศาจของนางเอกเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไม่ได้มีความเย็นชา ไม่ได้มีความสง่างามเท่ากับการเป็นบุตรีคนโตของตระกูลตงฟางค่ะ แต่ว่าบุคลิกนะคะของนางนั้นต้องชุดแดงมาเลยนะคะ เหมือนจะแบบมีความเบ่งบานเป็นอิสระเหมือนกับดอกบัวสีแดงเพลิง อันลุกโชนเลยค่ะ ก็ทำให้ตื่นตาตื่นใจมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าความแตกต่างก็คือตงฟางห้วยจูนั้นจะต้องเก็บอารมณ์ แล้วก็เลยทำให้เป็นคนเย็นชา มีความสงวนตัวโน่นนี่ แต่พอมาเป็นมารแล้วไม่ต้องสงวนตัวมากนะคะ อยากจะปลดปล่อยอารมณ์ใดออกมาก็จัดไปเลยค่ะจิวหยวนนะคะ ก็หลงไหลในจัวหูฟามากๆเลย หลงไหลในตัวนางเอกของภาคมารของพวกเรามากๆ แล้วก็คิดว่านะคะนางเอกนั้นเป็นภาชนะที่สมบูรณ์แบบเลยนะคะ ที่ได้เตรียมเอาไว้ให้กับวิญญาณชั่วร้ายของเจียหลันนะคะ ก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่ปีศาจจิ้งจอกเจียหลันนั้นนะคะ นางเหลือแค่แบบจิตวิญญาณ แต่ว่า จิตวิญญาณเพราะว่าร่างนั้นสูญเสียไปแล้วนั่นเองค่ะดังนั้นก็เลยถูกแยกออกมานะคะพอทีนี้พอได้ภาชนะใหม่ได้ร่างใหม่แล้วโอ้โหจิวหยวนดีใจมากก็ใส่นะคะออร่าของเจียหลานนั้นเข้าไปเลยค่ะทุกสิ่งที่จิวหยวนทำนั่นก็คือต้องการจะช่วยเจียหลานนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่านำตัวนำตัวมาอยู่ที่นี่ในนิยายนานนะเพื่อนๆอยู่กันยี่สิบปีทีเลย ยี่สิบ ปีกันเลยทีเดียวค่ะเนื่องจากว่าดาวทั้งเจ็ดดวงนั้นอยู่รวมกันเป็นเวลาที่นานที่สุดนะคะในปีนี้แล้วก็การเบนก็เป็นการเบนที่อ่อนแอที่สุดนั่นเองทำให้จิวหยวนซึ่งพยายามจะช่วยเจียหลานมาโดยตลอดก็ซ่อมแซมนะคะอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลหวงเฉียนซึ่งก็เป็นชื่อชื่อพอเนาะชื่อแปลเป็นไทยว่ารุ่งอรุณสีทองนะคะเป็นเป็นอของศักดิ์สิทธิ์ของของตระกูลหวังเฉียนของเขาเนี่ยแหละค่ะซึ่งนะคะไอ้แสงสีรุ่งเนี่ยค่ะรุ้งรุ้งอรุณสีทองสามารถจะทำลายนะคะไอ้กับดักอะไรต่างๆซึ่งเป็นค่ายเวทของทางทีมพระเอกได้ทางทีมอี้ฉีที่ใส่หน้ากากได้นะคะต่อมานะคะถึงเวลานั้นเนี่ยมันมีคำทำนายซึ่งเขารู้อยู่แล้วว่าเจียหลันจะกลับมาได้แล้วก็คืนอันนิรันดร์ก็จะมาเยือนค่ะทีนี้ตงฟางหวยจูจะไม่มีอยู่อีกต่อไปนะคะเพราะว่าเจียหลันนั้นได้รับร่างที่เหมาะสมที่สุดแล้วทีนี้นางเอกของพวกเราไม่มีความทรงจำแล้วก็ไม่รู้เรื่องแต่ว่ายังคงฉลาดมากแล้วก็สัมผัสได้ว่าท่านจิวหยวนกำลังซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้จากนางเป็นความลับค่ะทีนี้หลังจากภาคจากกันนะคะพระเอกกับนางเอกภาคจากกันยี่สิบปีเนี่ยพอหลังจากยี่สิบปีนะคะหวังเฉียนหงเย่พระเอกของพวกเราแล้วก็มาพร้อมกับทีมของเขาอีกสามคนนะคะทีมที่เป็นใส่หน้ากากเนี่ยมาที่นี่ในอีกยี่สิบปีต่อมานะคะแล้วก็บอกกับผู้พิทักษ์ฝ่ายซ้ายว่าตัวเจ้าอ่ะคือตงฟางห้วยจูทีนี้ตงฟางห้วยจูไม่มีไงไม่มีความทรงจำไม่มีความทรงจำมีแต่ออร่าปีศาจของของเจียหลานนะคะดังนั้นก็เลยไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อแล้วก็เลือกเลือกที่จะไม่เชื่อทั้งจิวหยวนแล้วก็ไม่ไม่เชื่อทั้งหวังเฉียนหงเย่ด้วยนะคะดังนั้นนางเอกในเวอร์ชั่นที่แบบอืมไม่มีความทรงจำเนี่ยก็เลือกที่จะเชื่อเพียงแค่ตัวนางเองเท่านั้นค่ะดังนั้นนางก็เลยเลือกที่จะต้องพิสูจน์ด้วยตัวของนางเองนะคะนางก็ค้นพบว่าหวังเฉียนหงเย่นั้นตกหลุมรักตงฟางห้วยจูซึ่งเขาก็ได้กล่าวแบบว่าตกหลุมรักอย่างหัวปักหัวปั๊มเลยนะคะแล้วก็คิดว่าความรักครั้งนี้สามารถจะนำมาใช้กับนางได้ค่ะทีนี้เรื่องราวมันก็เกิดสิคะเพราะว่าในตอนนี้นางเอกมาเป็นมารแล้วเพราะฉะนั้นมารไม่สนใจไม่สนใจที่จะต้องรักนวลสงวนตัวอะไรนะคะเพราะฉะนั้นนางก็เห็นว่าหวังเฉียนหงเย่หล่อค่ะก็เข้าไปจีบหวังเฉียนหงเย่เลยนะคะนอกจากนี้ยังใช้สารกระตุ้นความใคร่ด้วยเพื่อทดสอบหวังเฉียนหงเย่ด้วยนะคะเอ๊ะหลงไหลเหรอมาซี่มาซี่นะคะแต่ว่าหวังเฉียนหงเย่พระเอกของเรายับยั้งชั่งใจตัวเองค่ะเพื่อแลกกับโอกาสนะคะในการที่จะได้ร่วมมือกับจัวหูฝ่าก็คือได้ร่วมมือแล้วก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับนางเอกของพวกเราในเวอร์ชั่นปีศาจก่อนนะคะ นี่จิวหยวนมาค้นพบที่อยู่นะคะของของผู้ที่มายังดินแดนนี้ก็คือกลุ่มของพระเอกค่ะ จากนั้นก็ผลักนะคะหวังเฉียนหงเย่ลงไปในรอยแยกของหน้าผาภูเขาค่ะ จากนั้นต่อมานะคะภาพที่หลงเหลือของเจียหลานนะคะก็เหมือนกับการเล่นเกมแห่งชีวิตแล้วก็ความตายของกับพวกเขานั่นแหละ แล้วก็สามารถปล่อยตัวได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วคนหนึ่งต้องเลือกที่จะแบบเออเสียสละตัวเองนะคะ หากพวกเขาฆ่าอีกฝ่ายเนี่ยพวกเขาอาจจะออกไปได้ค่ะ ทีนี้หวังเฉียนหงเย่นั้นนะคะ เขาเป็นพระเอกเนาะเขาก็ยินดีที่จะถูกฆ่าให้ตายดีกว่าที่จะไปทำลายหรือว่าโจมตีนางเอกของพวกเราเนาะจัวหูฟาอะไรเงี้ยก็คือไม่ทำไม่ลงแน่ๆเลยนะคะ ทีนี้ภาพที่หลงเหลืออยู่นะคะของทางด้านของหวังเฉียนหงเย่ก็คือทางด้านนางเอกของพวกเรานะคะ ก็ได้เห็นแล้วว่าอุ้ยหวังเฉียนหงเย่ยินดีที่จะตายเพื่อตงฟางห้วยจูค่ะ ดังนั้นนะคะ ในตอนที่เป็นแบบนางเอกในเวอร์ชั่นปีศาจก็เลยตัดสินใจที่จะใช้ประโยชน์จากหวังเฉียนหงเย่นั่นเอง แม้ว่าตัวของนางจะไม่มีความทรงจำแต่บอกแล้วว่าฉลาดมากนะคะ ดังนั้นนางก็จับข้อความที่แฝงอยู่ในคำว่ากลายเป็นว่าเจ้านั้นพึงคือเจ้านั้นทำให้ข้าพึงพอใจมากค่ะ ได้อย่างชัดเจน ซึ่งเงาของเจียหลานก็หลุดออกมาเลยนะคะเพื่อนๆคือหลุดออกมาเลยค่ะ ความรักชนะทุกอย่างนะคะ แล้วก็ทำให้นางเอกของเราก็สรุปความจริงใจโดย โดยรวบรวมชิ้นส่วนอื่นๆ เข้าด้วยกันคือชิ้นส่วนของของความทรงจำที่มันกระจัดกระจายเนาะหลังจากที่เงาของออร่าของเจียหลานมันหลุดออกจากร่างของนางเอกของพวกเราแล้วเนี่ยก็มีการรวมตัวของชิ้นส่วนความทรงจำต่างๆค่ะทีนี้นะคะนางเอกก็ค้นพบว่ารัศมีปีศาจของนางนั้นเออเหมือนกับรัศมีปีศาจของเงาที่เหลือของเจียหลานทุกประการ ดังนั้นนางจึงตัดสินใจดำเนินการขั้นเด็ดขาดค่ะก็คือไปยึดเอาพลังปีศาจจากเงาที่เหลือของเจียหลานเอามาเลย เพราะฉะนั้นก็ทางรัฐค่ะ แข็งแกร่งขึ้นมาทันที แล้วก็ช่วยนะคะพาหวังเฉียนหงเย่พระเอกของเราออกไปเลย ชิงชิงไปเลยค่ะ ทีนี้ทางด้านของนางเอกของพวกเรานะคะ พลังซึ่งได้รับมาเต็มๆจากทางเจียหลันในครั้งนี้ก็คือสามารถจะควบคุมจิตใจผู้คนได้ด้วย นางก็ใช้ทักษะใหม่นี้เพื่อปลอมตัวนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อของจิวหยวน ในตอนที่จิวหยวนต้องออกหาอาหารค่ะ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่จิวหยวนนั้นอ่อนแอที่สุดเลย จากนั้นทำการควบคุมจิตใจของจิวหยวน ดังนั้นนางจึงได้ค้นหาความจริงแล้วก็ยืนยันการคาดเดาของนางนะคะ ทีนี้นางเอกหลังจากตรวจสอบนะคะ ด้วยตัวเองตามวิธีของนางเองแล้วก็พบว่าที่หวังเฉียนหงเย่พระเอกของพวกเราพูดนั้นเป็นความจริงทุกอย่างค่ะ จิวหยวนกำลังหลอกลวงนางอยู่แล้วก็ใช้นางเป็นหมากนะคะ โดยปฏิบัติกับนางเหมือนเป็นตัวแทนของเจียหลานนั่นเอง ทีนี้ไอ้ตำแหน่งผู้พิทักษ์ซ้ายนี่ก็เรียกได้ว่าไม่สนใจละ เพราะว่าตอนนี้นางเอกของพวกเรานั้นนะคะ ก็ก็คือต้องออกไปจากที่นี่ แล้วก็นางก็มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไง นางก็ไปพูดต่อหน้าของจิวหยวน แล้วก็บอกว่าค่ะ ไม่ใช่เจียหลาน แล้วก็ไม่ใช่ตงฟางฮวยจู ตอนนี้ข้าคือตัวของข้าเองนะคะ สิ่งที่จิวหยวนต้องการคือเจียหลันของเขาเท่านั้นค่ะ ส่วนสิ่งที่หวังเฉียนหงเย่ต้องการคือตงฟางห้วยจูของเขาเท่านั้นเช่นเดียวกัน ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับนางเลยนะคะ นางก็ใช้วิธีนี้ในการปลดปล่อยตัวเองนะคะ นางไม่ไว้ใจใครเลยค่ะ แล้วก็จะใช้ประโยชน์จากผู้ชายทุกคนที่นางสามารถจะใช้ได้ ดังนั้นนะคะ นางเอกของเราจึงวางแผนอย่างรอบคอบ แล้วก็ค้นหาศัตรูของจิวหยวน จากนั้นก็ใช้หวังเฉียนหงเย่มาเพื่อจัดการกับจิวหยวนอีกทีหนึ่ง ทีนี้จิวหยวนของพวกเรานะคะ มีหรือจะสู้พระเอกได้ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ จากนั้นก็เรียกได้ว่าหวังเฉียนหงเย่ตะโกนนะคะ เรียกห้วยจูที่ที่ห้วยจูเป็นปีศาจอยู่ในตอนนี้ใส่ชุดแดงเนาะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเออนางเอกของพวกเราคือแบบพอได้ยินพระเอกเรียกห้วยจูนางก็หันไปตวาดบอกว่าใครใครคือห้วยจูของเจ้าข้าไม่ใช่ ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ชั่วร้ายที่เกิดมาจากความเครียดแค้นที่นับไม่ถ้วนบนต้นรักอันขมขื่นของตระกูลถูซานเจ้าคิดว่าข้าควรทำอย่างไรดีหรืออ่าโลกนี้มีความดีแล้วทำไมถึงมีความชั่วไม่ได้ล่ะถ้าข้าเกิดมาชั่วทำไมข้าถึงต้องมีความรักนี่คือสาเหตุที่เจียหลันล้มเหลวผู้พิทักษ์ซ้ายค่ะทางด้านนางเอกในเวอร์ชันมันของพวกเราก็ไม่ลืมที่จะทบทวนความล้มเหลวของเจียหลานด้วยนะคะแล้วก็เอ่ยมาแบบชัดๆว่าโชคดีที่ข้าไม่ใช่นางโอ้โหค่ะเรียกได้ว่าเล่นดีอ่ะเอออยากให้คุณหลิวซือๆนะคะได้บทที่เป็นนางเอกแบบ นางเอกแบบหลายๆเอออยากดูแบบนั้นไม่ว่าจะเป็นจีนแนวปัจจุบันหรือจีนแบบ costume โบราณก็ได้นะคะขอแบบนางเอกหลายๆจริงๆนึกแบบลอยมาเลยเนาะเรื่องไอ้นั่น <laughs> เรื่องผลาญนะเพื่อนๆเรื่องผลาญแต่ว่าเรื่องผลาญมันก็สร้างแบบในนิยายต้นฉบับไม่ได้หรอกเพื่อนๆไม่งั้นเดินเข้าคุกหมดนะคะนางเอกโหดโคตรๆเลยค่ะแต่ว่ามันสนุกมากเลยนะคะเดี๋ยวพวกเรารอดู A Dream Within a Dream ใช่ไหมซึ่งเขาขึ้นว่าเออเขาดัดแปลงมาจากนวนิยายต้นฉบับนะคะ <laughs> ซึ่งตอนนี้ก็มันมากเลยเพื่อนๆไปฟังกันได้แอดหวานเล่าแบบเปิดสาธารณะไว้เนาะที่ช่องหวานหวานชูก้านะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็เพื่อนๆชอบไหมในบทที่นางเอกของพวกเรานั้นอยู่ในเวอร์ชั่นมารแอดหวานชอบมากเลยนะคะเป็นสีสันมากเลยค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ